สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาใหม่นะคะวันนี้ฉุกละหุกขลุกขลักมากทั้งสัญญาณโทรศัพท์นะคะเอ่อเสียงตะกุกตะกักมากก็ต้องลบไลฟ์สดทิ้งไปครั้งหนึ่งนะคะเมื่อสักครู่ก็อีกครั้งหนึ่งนะคะที่ ทั้งสถานที่ background ด้านหลังอะไรที่กำลังเตรียมทำรายงานพิเศษฉบับเต็มนะคะมาให้ทุกท่านได้รับชมในเรื่องของเอ่อที่กรณีทหารอียิปต์และลูกของอุปทูตซูดานนะคะติดเชื้อโควิด ซึ่งสถานการณ์นี้นะคะทำให้ ประชาชนไทยทุกคน รู้สึกหวั่นไหวและตื่นตระหนกกันมากนะคะจนกระทั่งมีการ เขย่าในโซเชียลนะคะกันอย่างมากมายเลยทีเดียวดังนั้นนะคะตอนนี้ก่อนที่นาตาลีจะไปทำรายงานพิเศษฉบับเต็มนะคะเรามาไลฟ์สดเพื่อเรียบเรียงเหตุการณ์ก่อนเพราะว่ามีอีกหลายท่านนะคะที่หลังไมค์มาขอให้ช่วยเล่าลำดับเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นและบางท่านน่าสงสารมากน่าเห็นใจนะคะ จะบอกนะคะอย่าอย่าโทษว่าตนเองฉลาดน้อยนะคะเพราะ มีประชาชนหลายท่านก็ไม่มีใครทราบหรอกค่ะว่าเอกสิทธิ์ทางการทูตคืออะไรนะคะดังนั้นเดี๋ยวนาตาลีจะขออนุญาตขยายความให้ทราบนะคะว่าเอกสิทธิ์ทางการทูตคืออะไรแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอย่างไรจะขออนุญาตลำดับให้ฟังนะคะว่า เรื่องราวนี้เกิดขึ้น หลังจากที่มีข่าวออกมานะคะว่า ทหารอียิปต์และลูกอุปทูตซูดานนะคะ ติดเชื้อโควิดนั้นทำให้ทุกคนก็เกิดความ โกรธนะคะต่อเจ้าหน้าที่ของของทางการไทยนะคะที่กล่าวถูกกล่าวหาสารพัดเลยอย่างที่เราเห็นกันในโซเชียลมีเดียนะคะแต่จะบอกว่าเหตุการณ์นี้ค่ะมันเกิดขึ้นเนื่องเริ่มมาจากนะคะเราเราจะแยกเป็นของทหารอียิปต์ก่อนแล้วก็ค่อยมาคุยกันในเรื่องของทางซูดานนะคะ เริ่มจากทหารอียิปต์เนี่ย ได้มีการส่งเอกสารเข้ามาทางสถานเอกอัครราชทูตอียิปต์ประจำประเทศไทยนะคะเพื่อประสานขออนุญาต เข้ามา ให้ให้ทางสถานเอกอัครราชทูตอียิปต์ประสานขอกับทางการไทยโดยกระทรวงการต่างประเทศนะคะเพื่อทำเรื่องเข้ามา ใช้ประเทศไทยเป็นเบสที่พักและเขาไม่ได้เข้ามาในภารกิจของทางทหาร กับกองทัพไทยนะคะไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยอันนี้ขอเน้นย้ำนะคะ ทางกองทัพของทหารอียิปต์นะคะเข้ามาในประเทศไทยในครั้งนี้เข้ามาด้วยภารกิจที่เขามีภารกิจของเขาเองในภูมิภาคของเรานะคะและเขามาขอเบสเพื่อใช้ที่พักในประเทศไทยเพื่อจะมา รับ อุปกรณ์และบุคลากรของเขาแล้วเดินทางออกจากประเทศไทยไปทำภารกิจในภูมิภาคอาเซียนของเรานะคะดังนั้นวันที่ก่อนที่เขาจะเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรไทย ทางกองทัพอียิปต์ได้ ประสานมากับสถานทูตอียิปต์ในประเทศไทยเพื่อแจ้งกับกระทรวงการต่างประเทศในการขออนุญาตเข้าโดยทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนที่กระทรวงการต่างประเทศและสบค กำหนดไว้นะคะว่าผู้ที่จะเข้ามาโดยใช้ สิทธิ์ ตามข้อตกลง ใน สิบเอ็ด ในในการยกเว้นนะคะมี สิบเอ็ด ข้อนะคะซึ่งในคณะของทหารเหล่านี้นะคะที่เข้ามาเนี่ยเป็นคณะลูกเรือของกองทัพอียิปต์นะคะซึ่งเขาได้รับการยกเว้นให้เดินทางเข้าในประเทศไทยได้ตามประกาศฉบับที่หก ซึ่งออกตามความในมาตราเก้าแห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะซึ่งอนุญาตให้กลุ่มผู้ควบคุมยานพาหนะหรือเจ้าหน้าที่ยานพาหนะที่จำเป็นต้องเดินทางเข้าประเทศตามภารกิจหรือมีกำหนดเวลาเดินทางออกนอกราชอาณาจักรไทยที่ชัดเจนเดินทางเข้ามาได้ตั้งแต่ ก่อนที่จะผ่อนคลายระยะที่ห้าแล้วนะคะนี่คือรายละเอียดที่เป็นคำตอบว่าทำไม ทางในโลกโซเชียลมีเดียมีคำถามที่ค่อนข้างที่จะก้าวร้าวมากนะคะในเพราะโกรธและไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นดังนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมทางการไทยถึงให้เขาเข้ามาได้นะคะมันเป็นข้อตกลง และเอกสิทธิ์ทางการทูตนี้นะคะมีไปเป็นไปตามมาตราเก้าของพรกฉุกเฉินซึ่งพรกฉุกเฉินนี่ไม่ได้เพิ่งมีนะคะมีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะที่มีการนำมาใช้ในสถานการณ์บ้านเมืองดังนั้นเอ่อ เอกสิทธิ์ทางการทูตตัวนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นในสถานการณ์โควิดซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ใหม่มากต่อรัฐบาลไทยและประชาชนทั่วโลกเลยนะคะดังนั้นเมื่อมีปัญหา เรื่องการใช้เอกสิทธิ์ทางการทูตเกิดขึ้นเราก็จะต้องมาช่วยกันแก้ไขอย่าทะเลาะกันนะคะ โดยเรื่องนี้นะคะสรุปเลยว่ามันเกิดขึ้นมาเนื่องจากทางการไทยได้ ให้เกียรตินะคะคณะทูตและคณะบุคคลทางการทูตเพื่อให้เข้ามาในราชอาณาจักรไทยหลังมีการมีมาตรการผ่อนปรน โดยทางการไทยขอความร่วมมือจากคณะบุคคลทางการทูตเหล่านี้ว่าเมื่อจะเข้ามา ในราชอาณาจักรไทยทุกคนจะต้องมีการกักตัวในประเทศตนเองและก็มีเอกสารทุกสิ่งตามที่ทางกระทรวงการต่างประเทศและสบคกำหนดนะคะ ว่าทุกคนจะต้องยื่นเข้ามาซึ่งดิฉันได้สอบถามไปทางสถานเอกอัครราชทูตต่างๆนะคะก็ได้รับการยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าการเดินทางเข้าประเทศไทยของคณะทูตและคณะบุคคลทางการทูตของพวกเขานั้น confirm ว่าเข้ายากมากนั่นเป็นการสะท้อนให้เห็นว่ามาตรการในการรักษาความปลอดภัยของรัฐบาลไทยและสบค โดยโดยรัฐบาลไทยในนามของกระทรวงการต่างประเทศนั้นมีการควบคุมที่ยอดเยี่ยมมากอันนี้ต้องกล่าวชมคณะทำงานนะคะและอยากให้ประชาชนชาวไทยที่ไม่ได้ทราบในข้อเท็จจริงเรื่องนี้ได้โปรดทำความเข้าใจ อย่าโกรธกันอย่ากล่าวโทษกันนะคะและใครที่คิดว่าจะไปฟ้องปปช.คุณหยุดเถอะค่ะคุณต้องถามตนเองว่าคุณสิ่งที่คุณทำอยู่มันได้ประโยชน์อะไรการที่คุณจะมาฟ้องปปช.ในเวลานี้และให้เปลี่ยนคณะทำงานชุดใหม่คุณคิด ได้อย่างไรว่าคณะทำงานชุดใหม่จะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ในเมื่อคณะทำงานที่จะควบคุมสถานการณ์และป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ได้และป้องกันชีวิตของประชาชนได้ดีนั้นจะต้องเป็นคณะกรรมการและคณะทำงานที่เขาทำกันมาตั้งแต่เริ่มแรกเพราะเขาจะทราบถึงปัญหาและรอยรั่วของปัญหาทั้งหมดดังนั้นได้โปรดหยุดแล้วก็อย่ากล่าวโทษกันนะคะสังคมไทยทำไมต้องชอบทะเลาะกันคนไทยเป็นอะไรก็ต้องขอบคุณประชาชนอีกส่วนหนึ่งนะคะที่มีความเข้าใจในสถานการณ์และหันกลับมาดูแลกันสามัคคีกันช่วยเหลือกันไม่ตื่นตระหนกนะคะดังนั้นท่านไหนที่ไม่พอใจและตื่นตระหนกแล้วก็ ไม่เข้าใจในกฎระเบียบมาตรการต่างๆ หันหน้ากลับมาแล้วก็เปิดใจทำความเข้าใจในข้อมูลที่ดิฉันพยายามที่จะนำมาเสนอให้นะคะซึ่งขณะที่คุณกำลังพักผ่อนกัน นาตาลีกำลังต้องค้นหาข้อมูลเพื่อทำรายงานพิเศษฉบับนี้ให้กับประชาชนทุกท่านได้เข้าใจเพื่อวันข้างหน้าที่หากเกิด สถานการณ์ที่เราไม่ได้คิดฝันแบบนี้ขึ้นอีกพวกเราทุกคน มีประสบการณ์แล้วเราจะทราบว่าเราจะรับมือกับมันอย่างไรและต่อสู้กับโควิด สิบเก้า นี้ให้ผ่านไปได้อย่างปลอดภัยทุกคนได้อย่างไรนะคะดังนั้น ก็ขอย้อนให้ฟังนะคะว่า เมื่อคณะของลูกเรือชุดนี้นะคะเข้ามาในประเทศไทยโดยได้รับการอนุญาตและมีการทางกระทรวงการต่างประเทศได้ส่งเรื่องนี้นะคะไปให้หน่วยงานที่รับผิดชอบนั่นคือกองทัพอากาศนะคะเป็นผู้ดูแลน่านฟ้ากองทัพอากาศก็ ต้องนำ ข้อมูลเหล่านี้นะคะมาพิจารณาอีกครั้งซึ่งบนการพิจารณาของกองทัพอากาศประชาชนต้องเอ่อทราบไว้เป็นความรู้นะคะว่าในส่วนของกองทัพนั้นโดยเฉพาะกองทัพอากาศผู้ผู้ได้รับมอบจากทางกระทรวงการต่างประเทศให้มา handle เคสนี้เขามีหน้าที่ดูแลในส่วนที่เครื่องเข้ามาในน่านฟ้าของราชอาณาจักรไทยกองทัพอากาศก็จะเป็นผู้ดูว่าเอ่อเครื่องนี้มาจากต้นทางจากที่ไหน destination ไปที่ไหนแล้วมีการนำอะไรผ่านเข้ามาในราชอาณาจักรไทยบ้างสิ่งที่นำเข้ามาหรือวัตถุประสงค์ที่เข้ามานั้นมีการส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของราชอาณาจักรไทยหรือไม่นี่คือเป็นดุลพินิจของกองทัพอากาศนะคะซึ่งยังไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของมาตรการควบคุมโรคระบาดนะคะหรือการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า นะคะซึ่งการ ส่วนของมาตรการนี้ก็จะเป็นในส่วนงานของสาธารณสุขนะคะหรือทางส่วนของสบคจะเป็นผู้มารับช่วงต่อจากกองทัพอากาศนะคะดังนั้นเมื่อกองทัพอากาศพิจารณาแล้วเห็นว่า เครื่องนี้เข้ามาโดย มีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนว่าไม่ได้มาโดยภารกิจทางการทหารกับกองทัพไทยเลยเข้ามาโดย มีภารกิจของกองทัพอียิปต์กับ ประเทศอื่นที่อยู่ในภูมิภาคอาเซียนของเราและต้องการใช้ที่นี่เป็นเบสที่พักช่วงระหว่างที่จะต้องเอ่อทำการเดินทางต่อไปยังประเทศอื่นนะคะก็ แค่ขอเข้ามาแวะพักในประเทศของเราเท่านั้นเองดังนั้น ท่านที่ถล่มด่า ผู้บัญชาการทหารบกหรือถล่มด่ากองทัพนะคะกรุณาทำความเข้าใจด้วยว่ากองทัพบกไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้แต่อย่างใดนะคะแล้วกองทัพอากาศก็ดูแลพิจารณาในส่วนที่เครื่องผ่านน่านฟ้าเข้ามา การเติมน้ำมันนั้นเป็น service อยู่แล้วที่ไม่ว่าเครื่องของเอ่อทาง เป็นเครื่องพลเรือนหรือเครื่องของทหารนะคะที่ของชาติไหนก็แล้วแต่เข้ามาในบ้านเรานะคะตรงนี้ก็จะเป็น service ที่เขาต้องดูแลอยู่แล้วก็ให้ประชาชนได้รับทราบไว้เป็นความรู้พอสังเขปนะคะว่าเมื่อกองทัพอากาศได้ผ่านการพิจารณาตรวจสอบทุกสิ่งแล้วก็จะออกเป็น เอ่อ number ที่เป็น confirmation number มาให้นะคะ แล้วเอ่อกองทัพอากาศก็จะมีการส่ง information ไปสู่ส่วนงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจะเป็นหนังสือเวียนภายในอีกฉบับนะคะ กองทัพอากาศก็จะส่งหนังสือเวียนภายในกลับไปยังกระทรวงการต่างประเทศ และกระทรวงการต่างประเทศนะคะ ก็จะส่งเรื่องทั้งหมดนี้กลับไปยังสถานเอกอัครราชทูตอียิปต์ สถานเอกอัครราชทูตอียิปต์ก็ส่งต่อไปให้กองทัพอียิปต์เพื่อเอ่อแจ้งให้ทราบว่าทางการไทยได้รับทราบเรื่องนี้แล้วและได้อนุญาตให้สามารถเดินทางผ่านเข้ามา ในประเทศไทยได้เป็นการชั่วคราวนะคะ นี่คือขั้นตอนการทำงานของเจ้าหน้าที่พอสังเขปนะคะ และอย่างที่นาตาลีได้เน้นเน้นย้ำต่อคุณผู้ชมไปนะคะว่าการทำงานของกระทรวงการต่างประเทศเองนั้นสำหรับคณะบุคคลและคณะทูตนะคะ หรือคณะลูกเรือที่เข้ามาตามภายใต้กฎระเบียบที่ทาง ข้อกำหนดที่ระบุไว้ในข้อยกเว้น สิบเอ็ด ข้อนะคะ คณะลูกเรือนี้ก็มีการนำเอกสาร ตามข้อกำหนดของกระทรวงการต่างประเทศของไทยนะคะ เข้ามายื่นให้กับทางเราก่อนที่จะเข้ามาในประเทศเรานะคะ เมื่อทุกอย่างได้มีการ confirm และตรวจสอบกันเรียบร้อยแล้ว ก็จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทย เหตุเกิดตรงที่ว่าเมื่อเครื่องลำนี้จะจริงๆแล้วนะคะ จะต้องไปลงที่สนามบินสุวรรณภูมิ แต่ในวันนั้นทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะ การจราจรหนาแน่นมาก ซึ่งเครื่องก็ไม่สามารถลงที่สุวรรณภูมิได้ ก็มีการประสานขอไปลงที่สนามบินอู่ตะเภานะคะ ซึ่งเมื่อไม่ลงที่สุวรรณภูมิแล้ว ก็จะต้องเปลี่ยนที่พัก ซึ่งจองไว้ที่จังหวัดสมุทรปราการ ก็ต้องโยกย้ายที่พักไปพักใน จังหวัดระยองโดยปริยายนะคะ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเหตุการณ์ถึงไปเกิดที่สนามบินอู่ตะเภาและจังหวัดระยอง ก็น่าเห็นใจ พี่น้องประชาชนนะคะในจังหวัดระยอง และแม้กระทั่ง ในเคสของที่ลูกของอุปทูตซูดานนะคะ ที่เดินทางเข้ามาพร้อมครอบครัว ในระยะเวลาอันไล่เลี่ยกันนะคะ ก็นำเชื้อโควิดเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วย อันนี้ก็ต้องเห็นใจประชาชนในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครด้วยเช่นกันนะคะ แต่ทั้งหมดนี้ก็อยากให้ประชาชนทำความเข้าใจว่า สรุปเลยเรื่องที่เกิดขึ้นนี้เป็นเรื่องที่เกิดจากการที่ทางเราให้ อภิสิทธิ์ทางการทูต แต่เมื่อเราให้ไปแล้ว เขาไม่ ให้เกียรติเราในการรักษา อภิสิทธิ์ทางการทูตที่เราให้เกียรติเขาและไม่เคารพไม่ทำตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ทางการไทยได้กำชับกับเขาไว้นะคะมันก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์ดังที่ประชาชนได้ทราบจากข่าวแล้วนะคะนี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องที่รัฐบาลไทยก็เป็นบทเรียนของรัฐบาลไทยที่เป็นประสบการณ์ใหม่เช่นกันดังนั้นถามว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันไม่มีใครผิดใครถูกประชาชนที่มีความไม่พอใจหรือโกรธเคืองและรัฐบาลที่ให้เอกสิทธิ์ทางการทูตก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์ในสถานการณ์โควิดนี้ดังนั้นเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วรัฐบาลก็ได้ออกมาแสดงความรับผิดชอบโดยสบค ทั้งท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ได้ออกมาขอโทษต่อพี่น้องประชาชนและสังคมเป็นที่เรียบร้อยแล้วและนอกจากนี้ก็ได้ทำการยกเลิกเอกสิทธิ์ทางการทูตที่ไม่อนุญาตให้เดินทางเข้ามาในประเทศไทยจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะคะซึ่งถ้าเราย้อนมองกลับไปเนี่ยทางการไทยนะคะมีมาตรการหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้มงวดมากดังนั้นเราอย่าไปโทษ เจ้าหน้าที่ที่เขาพยายามดูแลรักษาชีวิตของพวกเราทุกคนนะคะเรามาช่วยกันแล้วก็สามัคคีกันดูแลกันนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่นาตาลีสรุปพอสังเขปนะคะมาไลฟ์สดให้คุณผู้ชมได้รับทราบข้อมูลไปก่อน ก่อนที่จะทำรายงานพิเศษฉบับเต็มมานำเสนอให้อีกครั้งพร้อมกับจะให้ ฟังเสียงสัมภาษณ์โดยตรงนะคะจากท่านโฆษกของกองทัพอากาศนะคะและ เป็นเอกสารนะคะที่ทางกระทรวงการต่างประเทศได้มีไว้ให้กับบุคคลทางการทูตเหล่านี้ได้นำไปปฏิบัติตามมาตรการต่างๆของประเทศไทยที่ทุกคนในวงการทูตนะคะยืนยันเลยว่า เข้าประเทศไทยยากมากโดยเฉพาะในช่วงโควิด สิบเก้า นี้นะคะฉะนั้นเราอย่าได้กังวลนะคะว่ามาตรการการป้องกันการแพร่เชื้อของโควิด สิบเก้า ที่ทางสบค โดยรัฐบาลไทยพยายามที่จะดูแลรักษาชีวิตของพวกท่านทุกชีวิตนั้น ไม่ได้มีการหย่อนยานและชีวิตของพวกท่านไม่ได้ไปสู่ความเสี่ยงถึงขนาดนั้นนะคะดังนั้นเรากลับมาช่วยกันนะคะดูแลและแก้ไขสิ่งนี้ไปด้วยกันคืนนี้นะคะนาตาลีก็ขอสรุป รายละเอียดคร่าวๆให้ตามนี้ก่อนและก่อนจากกันนะคะก็ขอฝากไปถึงสถานเอกอัครราชทูตอียิปต์และสถานเอกอัครราชทูตซูดานประจำประเทศไทยด้วยนะคะว่าแถลงการที่พวกท่านได้ เสนอออกมาต่อสาธารณะนั้นในสังคมไทยรู้สึก เสียความรู้สึกมากนะคะต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดังนั้นเอ่อเราทุกคนได้รับผลกระทบจากพลเมืองของท่าน ขอท่านพิจารณาด้วยว่านอกจากท่านแสดงความเสียใจและพยายามที่จะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดดังที่ท่านแถลงการออกมานั้นท่านจะรับผิดชอบในส่วน ความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อที่กระทบต่อปากท้องของคนไทยที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงเหล่านี้ได้อย่างไรบ้าง ขอท่านได้นำเรื่องนี้กลับไปพิจารณาและช่วย แก้ไขปัญหานี้ให้กับประชาชนคนไทยที่ได้รับความเดือดร้อนจากพลเมืองของท่านด้วยก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะคืนนี้ขอกราบลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยพบในรายงานฉบับเต็มโดยนาตาลีจะนำเสนอผ่านรายการ Madam Reporter นะคะเพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจในข้อกฎระเบียบต่างๆและมีความรู้ใหม่ๆมากยิ่งขึ้นนะคะก็ขอทุกท่านดูแลสุขภาพและหันกลับมารักกันสามัคคีกันนะคะ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องทะเลาะกันนะคะเราจะผ่าน สถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้ไปด้วยกัน ขอบคุณมากค่ะพักผ่อนนะคะสวัสดีค่ะ